มาได้ถูกจังหวะจริงๆกับคำถามเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียลไง
ว่า
แท็กซี่
อืม
หรือ Grab คุณเลือกอะไรและถ้าคุณเลือก Grab เห็นบอกว่าขายชาติเหรอ
อา
อ่ะได้ดูกันบ้างไหมอ่าเรื่องนี้คือมันเป็นประเด็นแล้วใช่ไหมแต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นหรอกแต่เราจะให้ดูคลิปนี้ที่ผู้โดยสารเขามีปัญหากับทางโชเฟอร์แท็กซี่
ค่ะ
ค่ะ
ถึงขั้นว่าพี่แท็กซี่เนี่ยนะท้าตีท้าต่อยเลยนะอ่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ
ไปลงไป ลงไปเลย
ดูนะคะป้ายทะเบียนนี้ค่ะ
เออ
ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้หมด
กูไม่เอาหรอกเงินพวก
อืมก่อนจะเล่าข่าวนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะแท็กซี่ดีๆมี
หือ
ดูนะคะป้ายทะเบียนนี้ค่ะ
เยอะแยะแล้วผมก็ยังใช้บริการพี่แท็กซี่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนก็น่ารักแต่บางคนเราก็ต้องพูดถึงหน่อยเพราะพฤติกรรมบางอย่างเปลี่ยนได้เปลี่ยนใจเย็นได้ใจเย็นดีกว่านะครับคลิปนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเพียงชั่วข้ามคืนจริงๆอย่างที่ผมบอกเพราะว่าสองวันก่อนมันเพิ่งมีเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่ากลุ่มพี่แท็กซี่เขาไปเรียกร้อง
ค่ะ
ว่าจะเลือกแกร็บหรือแท็กซี่
เออ
ค่ะ
เรียกว่ายื่นคำขาดแบบนั้นเลยอะ
คำขาดกันตรงนี้เลย
เออ
อ่ะส่วนคลิปนี้คุณผู้ชมตัวผู้โดยสารเนี่ยเขามากับเพื่อนใช้บริการแท็กซี่สีส้มคันนี้เห็นบอกว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาตัวเธอและเพื่อนเนี่ยเรียกแท็กซี่นะจะให้ไปส่งในซอยซอยหนึ่งตรงจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นนั่นแหละครับคือตัวผู้โดยสารเขาแจ้งกับคนขับบอกว่าพี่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 เลี้ยวขวาตรงแยกเซเว่น
อา
อืม
แต่พอถึงเซเว่นนั้นที่ผู้โดยสารเขาชี้ให้เลี้ยว
ค่ะ
แท็กซี่กลับไม่เลี้ยว ทั้งๆที่ตัวผู้โดยสารเขาบอกว่าเซเว่นนี้พี่เซเว่นนี้พี่
อา
อ๋อแต่ไม่ได้เลี้ยวให้เขา
นั่นไง
อา
และทำไมพี่โชเฟอร์เขาไม่เลี้ยว
เออทำไมอะ
ค่ะ
เขาบอกว่า ก็บอก ไม่ดีอ่ะไม่บอกให้ละเอียดเพราะ
ฮะ
ข้างหน้าก็มีอีกเซเว่นนั่นหมายความว่าอะไรตัวพี่โชเฟอร์เข้าใจว่าอ๋อคงไปเลี้ยวขวาเซเว่นข้างหน้า
ไม่ใช่เซเว่นนี้
ไม่ใช่เซเว่นที่อยู่ตรงหน้านี้อารมณ์ประมาณว่าไม่เข้าใจว่าเซเว่นไหนคุณเข้าใจไหมเวลาเข้าไปในซอย
อ๋อ ค่ะ
ร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ
อือฮึ
มันมีหลายร้าน
มันปากซอย
เออมันมีหลายที่
เออ
อ่ะนั่นแหละครับก็เลยเป็นเรื่องราวนะครับเห็นบอกว่าโอ้ก็มีปะทะคารมกันอยู่ในรถ คุยไปคุยมาอารมณ์เริ่มขึ้นไม่ขอลง detail นะว่าเขาคุยอะไรกันแบบไหนแต่สุดท้ายเนี่ยตัวผู้โดยสารเขาเอามือถือขึ้นมาเพื่อจะถ่ายคลิปไง
ดูนะคะป้ายทะเบียนนี้ค่ะ
ค่ะ
แท็กซี่เขาก็ไม่พอใจเอามือไปปัดเลย
อืม
เออ
อ่ะสุดท้ายเห็นบอกว่ามีท้าต่อยด้วยนะ
อืม หือ
อารมณ์ประมาณนั้นสุดท้ายก็ไม่ได้จ่ายเงินเพราะมีการทะเลาะกันแล้วนี่ตัวแท็กซี่บอกก็ไม่เอาไม่อยากได้เหมือนกันเงินนะ
ค่ะ เออ
อารมณ์ประมาณนี้อ่ะแต่เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยตัวเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาก็ไม่พอใจอย่างมากเหมือนกันนะเขาก็มีเหตุผลที่จะไม่พอใจอะนะแล้วตอนนี้ก็เตรียมส่งคลิปนี้แล้วก็ทำเรื่องร้องเรียนไปยังกรมการขนส่งทางบกแล้วด้วยก็ว่าจะให้เร่งดำเนินการตรวจสอบรวมไปถึง ดูแลเรื่องของบทลงโทษด้วยขณะเดียวกันขออนุญาตพูดในมุมพี่แท็กซี่ด้วยเหมือนกันผมเข้าใจในการทำงานคือแต่ละวันมันเครียดนะอยู่บนท้องถนนน่ะ
ค่ะ อ่ะจริง อ่ะถูก
อ่าใช่ไหมล่ะแต่บางครั้งบางคราไอ้ความเครียดนั้นน่ะถ้าเกิดเอาไปลงกับทางผู้โดยสารนะ
จบนะ
มันจบเลยนะเพราะว่าใช่ไหมเขามาใช้บริการน่ะ
นี่ อาชีพเราอะ
อืม
แล้วคือผมก็ไม่ได้บอกให้พี่แท็กซี่ต้องยอมมันทุกเรื่องนะ
ค่ะ
แต่พยายามใจเย็นแล้วรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อืม
มันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะสุดท้ายพอมันมีเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยภาพลักษณ์ก็เสียแล้วผมก็เสียดายแทนคนที่เขาทำอาชีพแท็กซี่ดีๆพอมาเจอภาพลักษณ์แบบนี้ถูกเหมารวมไง
อืม เออ
อ่าหมดกำลังใจแล้วคนก็มาอยากใช้บริการไง
อืม และโดย และโดยเฉพาะพื้นเอ่อพี่คนขับแท็กซี่คนคนนี้ก็จะถูกถ่ายคลิปแล้วก็ไปถูกร้องเรียน
นั่นไง นั่น
กระทบกับอาชีพแน่นอน
นั่น
อ่าเป็นผลกระทบต่อไปแต่ไม่ใช่เตือนแค่แท็กซี่ผู้โดยสารเองถ้าจะบอกทางบอกป้ายก็บอกให้มันชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าทั้งสองฝ่ายค่อยๆคุยกันก็จะทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยจบลงด้วยดีนะคะ
ค่ะ